เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 26 พฤศจิกายน 2567 เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ได้อัปเดตว่าโรงงานน้ำตาลในประเทศไทย 58 แห่ง ได้ทยอยประกาศแจ้งวันรับอ้อยและวันเปิดหีบอ้อย ปี 2567/68 เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 จำนวน 4 แห่งนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยมิตรภูเขียว ชัยภูมิ เอราวัณ หนองบัวลำพู เกษตรผลอุดรธานี สหเรือง มุกดาหารนะคะ ตามระเบียบสอนกำหนดให้โรงงานน้ำตาลต้องแจ้งวันเปิดหีบอ้อยล่วงหน้า 7 วัน โดยต้องสอดคล้องกับมติให้เปิดหีบอ้อยจากกอนและต้องส่งบัญชีรายชื่อชาวไร่อ้อยคู่สัญญาล่วงหน้า 15 วันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดของแต่ละโรงงานนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ รายละเอียดของแต่ละโรงงานนะคะ เริ่มกันที่โรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียว เปิดหีบอ้อยในวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เปิดรับอ้อยในวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะคะ ไปต่อที่บริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัดกำหนดวันเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2567/68 นะคะ ในวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 ช่วงเวลา 7 นาฬิกา เริ่มทำการหีบอ้อยในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 ไปต่อที่โรงงานน้ำตาลบริษัทสหเรืองจำกัดนะคะ จะทำการเปิดหีบอ้อยประจำปีการผลิต 2567/68 ในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 โดยจะเริ่มเรียกรถบรรทุกอ้อย ตั้งแต่เวลา 9:39 น.เป็นต้นไปนะคะ ท้ายสุดบริษัทน้ำตาลเอราวัณจำกัดกำหนดวันเปิดหีบอ้อยประจำปีการผลิต 2567/68 โดยรับอ้อยจุดขนถ่ายในวันอังคารที่ 3 ธันวาคม 67 8 นาฬิกาเป็นต้นไป รับแจ้งคิวในโรงงานพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มหีบอ้อยนะคะในวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนของคืนวันที่ 5 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้ทยอยประกาศแจ้งวันรับอ้อยและวันเปิดหีบอ้อยปีการผลิต 2567/68 เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 จำนวน 4 แห่งด้วยกันนะคะ อัปเดต 26 พฤศจิกายน 2567